มาแล้ว ว้าว จากไหนเนี่ย
กำลังใจจากสาวแหล่ครับสาวแหล่
มาซะเลย เออสวยมากเลย ปัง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  ลงมาลูกลงมา
ยังหนีเอาไป ของรางวัลปลอบใจ
ไอ
เยอะไหม
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ โอเคโอเค พี่น้องเป็นจะได้เนี่ย
หัวท้ายครับหัวท้ายครับท้ายไปไหนครับ ท้ายไปไหนครับไปไหนครับ
บ่บ่ปวดแล้วก็บ่ทาย บ่ปวดเลยว่าซั่น มานซุมื้ออีหลีห่าแดกดาก วันละสามหมื่นสี่หมื่น
โอ้ยแต่ต้องมือกัน
ไปไป
โอ้เขาจะครับ
ฝนตก ตกแรงไหมน่ะ
แรงมาก
ฝนตกเลยพี่น้อง คือบ่เอาร่มเอาร่มบ่ ร่ม เอาร่มไหม ใช้แล้วร่ม เดี๋ยวมอนยืมร่มหน่อย ยืมร่มหน่อย ยืมร่มหน่อย เอาไปใช้กันไหนตัวถามให้ยัง
เอาก็จิเมื่อก็แล้วเนาะ
มึงบ่ทันเก็บแล้วดอกมึงกูสิลงมาเดี๋ยวนี้ <laughs>
ลงมาไงมาเลย
จังนอนอยู่นะ ครับผม โอ้ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวให้เอาเอาร่มไหม ร่มไหน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บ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 หนึ่ง อันนี้ร่มไฟเดมันนะนี่ ระวังลมระวังลมขุมนะ ระวังลมขุมนะลูก เอาเอาถ่ายรูปกับเพื่อนก่อน โอ้เอาโอ้ถ่ายรูปกันไอ้นี่นี่โอ้ขอบคุณมากครับหนึ่งสอง
ฮัลโหลแฟนคลับเนี่ย
โอเคขอบคุณครับ
ผมติดตามเสียงคุณผมข้างใครนะพ่อพ่อ วัดบางปิ้ง
ห้าแดกดัก
ผมไปเจอกับพ่อแน่นอน
พ่อ พ่อกันพ่อกัน
ห้าเด็กดัก
ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันแน่นอนเจอกันแน่นอน
พ่อกันพ่อกันพ่อกัน
จ้า
พ่อจำได้ว่าพ่อพ่อจำได้ว่าพ่อเคยเป็นคนแย่ครับผมอยู่บ้านนานวลอำเภอห้วยทันจังหวัดศรีสะเกษ
ไปกับไผเหรอ
ล่าสุดหัวท่านที่ว่าฝนตกสีอีสาน
เออเออ เออ
พ่อจำได้บ่
ไปกับไผเหรอ
โอ้ไปกับพ่อแหลมพ่อจอยเมีย
โอ้
ศรีสะเกษที่ว่าฝนตกปีล่าสุดอ่ะ
หลายปีแล้วเนาะ
แม่หลายปีสิบสามปี
โอ้โห
มีไปถ่ายรูปกันน้องวะ
เอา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 เนี่ยเห็นไหมล่ะเสร็จแล้วอ่ะ
พอละพอละพอละขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวไปถอดชุดกันครับของยังเต็มเลยครับตอนนี้ครับ
คือบรรยากาศนะครับโอ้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 อุ๊ย
แฉะแล้ว
มันเละมันจืดนะ
โอกาสที่เป็นเส้นปวดเส้นเนี่ยพี่สาวเพิ่นเป็นคือยังพ่อการนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นเป็น
ไปเกษตร
เพิ่นไปเกษตรวิสัยอำเภอเกษตรวิสัย
ดึง จัดกระดูกดึง
จัดกระดูก
อ๋อ
แค่หานาที
เอียงกว่าพ่อใหญ่ยังกว่าคือเรา
เหรอ
อ่าอ่ะหมอโชด
หมอโชติวัดคุยผง
มา มันคุยผม
ครับครับ
ลองลองไป
เดี๋ยวว่างๆว่างๆ
ลองเสิร์ชเข้าไปเบิ่งเด้อ
ครับผม
ผมว่าเออญาติพ่อพ่อพ่อกันใช่อยู่ว่าสิได้บอกเราเพราะว่า
อันบ่ได้
ผ้าแม่ผ้าหยังไปเพิ่นก็หายอยู่
บ่ได้เตรียมตัวมันว่าเพิ่นสิมีแนวมาให้
บ่
บ่บ่ได้เตรียมตัว
จ้ะบ่ได้เตรียมตัวเพราะ
สิบเก้าเด้สิบเก้าเด้
สิบเก้ากันลางานได้ผมก็สิไปหา
เออลาได้แล้วเนาะ
เพราะได้ได้ของมาจากกัน
ไปกลางเว้นก็ได้
ครับ
ไปกลางคืนบ่ได้ไปกลางเว้นตั่ว
เราไปไปได้ของจากไหนบอกเรา
ฮะ แต่ว่าแต่ผม
จ้า
แต่ว่าแต่วัดจุฬามันนี่
เสียวตูด
ได้ได้เรียนวัดเนี่ย
โอ้เอามาให้แหน่เด้อ
วัดจุฬา
เอามาให้แหน่เด้อ
เดินทางไกลเวลาไปนอนหันมานี่เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่
ครับ กันได้นี่นี่ผมมักนี่
นี่เนี่ยเนี่ยจ้าของวัดจุฬามานี่
เอามาให้แหน่เด้อสิบเก้าเด้อ
ถ้ามีโอกาสได้เห็นกันเดี๋ยวผมจะเอามา
มี มันต้องมีล่ะนะ
อ่า
คนมีบุญต่อกันปานนี้
เพราะว่าเบื้องขาแล้ว พอการใช้สิสิไปเช่าอยู่ร้านแล้วล่ะที่มองเขาไปจัดกัน
ลางเทื่อลางเทื่อยืนยืนมันมันชา
เป็นคนมีเส้นอยู่แหม่นี่เป็นคนมีเส้นน่าจะหูจักกันนะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็มีเส้นเพิ่นก็มีเส้น
อืม
แต่ว่าหนูบ่รู้หรอกแต่ว่าเพิ่นมีเส้นกับเพิ่นมีเส้น
พอการใช้เราเราไปนอนใส่เราสิเราซื้อเด็กคนเลยภูมิน้ำมันนี่แต่ข่อยจับเราจะผมยังคนรู้จะไม่เอา
แม่น บ่ย้านพร้อม บ่ย้านพร้อม คนมีบุญ
บ่อยาก
จ้ะ
<laughs> ทำบุญหลาย
อันนี้อันนี้ครับ
ทำทำบุญหลายบ่ย้านหยังจ้ะ
อัน
อันนี้ก็ว่ายานจ้ะ
บ่อยากจะบ่ว่าจ้ะ
อันก็ย้อนก็ย้อนเฮ็ดงานละเมื่อยละเมอบอกเลขหนูน่ะก็จังว่าได้มา
อ๋อโอ้เอาๆ
แต่ว่าหนูซื้อบ่หลาย
ผีเพื่อนนั่นกับผีสิงปากปีละเทือละเมื่อ
อัน
อ๋อ
บอกว่าอันก่อนสินอนหนูบอกว่าอุ้งอิงให้แม่ถือลูกรถอะไรถือเลขเด้อลูกเดี๋ยวแม่สิไปหา
อืม
ที่แรกอะตอนที่
มันเลยบอกว่าเจ็ดสองหนูหนูซื้อหาสิบบาท
ตอนที่พ่อการใช้เหรียญอยู่ร้อยเอ็ด
มันโหลดเลขตัวเก่าเนาะ
จ้ะ
ผมว่าสิหาหาเพจของหรือว่าเฟซบุ๊กของพ่อการใช้ว่า
อืม
ถ้าไปบอกว่าอยู่ร้อยเอ็ดใกล้ๆอ่ะ มื่อนั้นเหรียญอยู่จัตุแล้วบอกเอาประมาณยี่สิบกิโลเนี่ยมาหาเพราะว่าเพิ่นรักษาแก้แป๊บเดียว
อ๋อ
คือจัดกระดูกเส้นครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวสิไปอยู่
พี่สาวเพิ่นบ่หายไหม
เพิ่น
เออ
อยู่เป็นเจ็ดปีอ้วนห้าปีบ่เอื้อเจ้า
เพิ่น เพิ่นเพิ่นบ่ได้เอาเงินนำแล้วแต่เขาจะใส่พานครู
แล้วแต่เฮาสิ
อ๋อ
แล้วแต่เฮาสิให้แต่ว่าให้เขาไปเบิ่งศึกษาเบิ่งก่อน
ครับ
อ่าหมอหมอโชติ
เพราะ หมอโชติบ้านคุยผงอำเภอเกษตรวิสัย
บ้านคุณโต
โอเค เดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง
จ้ะ
อ่ะพ้อกันเด้อสิบเก้า
โอเคครับ
จ้ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอาของดีไปฝาก
ครับผม โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สุดยอดมากเลยครับ หมดคำสิเว้า พอรู้ข่าว แน่นอนครับ อย่าลืมเด้
เอาปลามด
ครับสวัสดีครับ
ปลามดปลาแมงอยู่เลยปลามดปลาแมง
เดินทางปลอดภัยนะครับ
มาอะไรผมอยู่ไหนอ่ะเอาไปแล้วเหรอยังไม่ได้ถ่ายรูปขอบคุณเลย
สวยมากเลย
สวยเหมือนแม่
คือดาราเด็กน้อยนี่เนาะ คือดาราคือหยังวะ คือดาราเด็กน้อย คือสิอิ่มคลิปแล้วเนาะ
ลูกครึ่ง ร้องเพลงบอกร้องเพลง
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องรจนาลำเพลิน
ผู้ใดบอกหยัง
นี่เดนี่เดมาแล้วแม่
อ้าวอ้าวอ้าวอิหยังกะ
เอิ้นหาเจ้ากากะ
อา อา ม่วนบ่ จะว่าให้เว้านำแหน่ เอาเสียงนั่นล่ะ สวัสดีจ้า อุ๋งอิ๋งอยู่ไหน อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง เอาเอาเอาเขาสิเอาพี่น้องครับพูดพูดพูดยังล่ะเขาเป็นหยังกัน
จะเป็นนี่ยัง
เอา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 
เจ้าก็เจ้าก็แกงขยันก็คือจังแก
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ฟาดเขาเอาจริงตัวนี้
อยากได้
นี่ยังล่ะ
ข่อยปวดหัวน้ำช่องลุงนภาลำเพลิน Official อยากได้ยอดวิว
เออ
มีปัญหากับข่อยซูมือ
อ่า
มือนี่ขนาดข่อยที่เมียเลยดินี่
อ่า
อยากได้ยอดวิวดิมือนี่
น่า
ฮะ
ยอดวิวต้องขึ้นด้วยค่ะเมื่อนี้
ก็ติดตามกันประมาณหกพันไหม
ป๊าด
เสียหายจะได้อีก
บอแม่เรามันต้องได้
อยากได้รถยังไม่อีก
ยังล่ะ
ได้ว่าไปแก้กิน
อะไรยังอ่ะ
มาเชียร์เลยมาเชียร์
ไปเบิ่งกันนะบ่แล้วดอกบ่แล้วดอกอีหยังล่ะ ไปเบิ่งกันนะ
มาหลายคนแท้
เอา
สิเชียร์ครับ ลุงนภาลำเพลิน Official ส่วนตัวนี่
เอากะกะสิไปหยังหม่องมืดมืด
เอาจากมา
เอาหยังล่ะ
นั่นอะไรวะเห็นบ่แมนวันนี้ผมโชว์ฟัง
อิหยังนะบัด
หัวคำวัยรุ่นเลยมาแบบมายางอ้อมรถอุ้งอิงเดี๋ยวนี้คือเบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวนี้
อะไร
ไทยรอรถอุ้งอิงเดี๋ยวนี้อ่ะมึงรู้ว่าเกิดยังขึ้นอยู่รอรถอุ้งอิง
กบเบิ่ง
ไปอ่าอ่า
เอา
นี่ละ
โอ้ฉันเนี่ย
มีวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มีวัยรุ่นบางหัวคำนี่เจ้าที่มาถ่ายรูปอีกข่อยกำลังข่อยกำลังสุดเอามาถ่ายเอาปัชชะอุ้ยเออนั่นเห็นไหม
ไม่รอรถ
เห็นรอรถมาเมืองรอนี่ป่ะนี่
เออเอาเอา
เมืองรอนี่
โอ้ยเมื่อยดิ
มึงรู้
เขาหยอกกัน
อันคนมาช่องคนใครอย่างเขามีคน
อ่ะ
น้องฝ้ายเขาอยู่ตรงไหนครับ
ทางนู้นนะข้างข้างบนหรือเปล่า ไม่แน่ใจข้างบน ป้ายข้างบน ไปถามไปถามดูข้างเขานั่งอยู่ข้างบนชั้นสอง ไม่แน่ น่าจะนั่งอยู่ข้างบนอ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ